สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเรียนในหัวข้อที่ 2 คือเรื่องอะตอมนะคะ อะตอมคืออะไรอะตอมคือ หน่วยย่อยของสารเคมีทุกชนิด แสดงว่าหน่วยย่อยแสดงว่ามันต้องเล็กมากๆใช่ไหมลูกดังนั้นก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามศึกษาเกี่ยวกับอะตอมว่าเฮ้ยมันมีหน้าตายังไงนะซึ่งมันก็เลยได้เป็นแบบจำลองอะตอมต่างๆมาเราจะได้เรียนกันอีกทีในเทอมหน้านะลูกส่วนความรู้พื้นฐานที่เราจะต้องเรียนก่อนในเทอมนี้คือเราต้องทราบว่าอะตอมเนี่ย จะมีอนุภาคภายในอะตอมอยู่ 3 อนุภาคคืออนุภาคโปรตอนซึ่งแสดงเป็นประจุบวก นิวตรอน จะไม่มีประจุนะคะ แล้วก็ อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนแสดงเป็นประจุแน่นอนคือลบไอออนลบ แล้วไออนุภาค 3 อนุภาคเนี่ยมันอยู่ยังไงนะคะเรามาดูแบบจำลองอะตอมแรกก็คือแบบจำลองอะตอมของโบ แบบจำลองอะตอมของโบ โบเขาบอกว่า ภายใน อะตอมเนี่ย จะมี อนุภาคอยู่ 3 ตัว โดยสีแดงๆเอ้ยสีเหลืองๆตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่านิวเคลียส ซึ่งภายในนิวเคลียสจะมีอนุภาคของโปรตอนแล้วก็นิวตรอนอยู่ ส่วนแดงๆที่อยู่วงกลมรอบๆเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าอิเล็กตรอน มันจะมีอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบอยู่เป็นชั้นๆด้วย เช่นอันนี้เป็นชั้นที่ 1 อันนี้เป็นชั้นที่ 2 เหมือนดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์นะลูกโอเคไหมคะ นอกจากนี้ เขายังสรุปอีกว่า วงโคจรวงนอกสุด อิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดเนี่ย เขาจะเรียกมันว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอน โอเคไหมคะเวเลนซ์อิเล็กตรอน วงนอกสุดนะมีไง อันนี้คือวงที่ 1ใช่ไหมวงที่2ครูสมมติว่าอันนี้เป็นแบบจำลองอะตอมของธาตุถ้าสมมตินะคะ ถ้าสมมติมี วงโคจรหลายวงมาก วงที่ 1 คือใกล้นิวเคลียสที่สุด 2 3 แล้วก็ 4 แสดงว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดคือวงที่เท่าไหร่คะ วงที่ 4 เพราะมันอยู่นอกสุดใช่ไหมสมมติว่าอิเล็กตรอนวงที่ 4 มีอิเล็กตรอนอยู่ 2 ตัว ดังนั้นครูก็เลยสรุปได้ว่า แบบจำลองอะตอมของธาตุเนี้ยมี เวเลนซ์ อิเล็กตรอนเท่าไหร่ลูก มีเวเลนซ์อิเล็กตรอน เท่ากับ 2 ตัว ก็คือมีอิเล็กตรอนอยู่วงนอกสุด 2 ตัว นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดู แบบจำลองที่ 2 คือแบบจำลองอะตอมกลุ่มหมอก กลุ่มหมอก กลุ่มหมอกง่ายๆเลยลูก ถ้าเราพบหมอกหนาๆตรงเนี้ย แสดงว่ามีโอกาสพบอิเล็กตรอน ง่ายๆเลย แสดงว่าไอ้หมอกจางๆบริเวณรอบๆเนี้ยก็คือไม่น่าจะพบ แต่บริเวณทึบๆตรงเนี้ยคือบริเวณที่มีโอกาสพบอิเล็กตรอน มันก็เลยมีคำถามชวนคิดใช่ไหมคะ อยู่ที่หน้า 10 เอ้ยหน้า 9 ถามว่า อ้าว แล้วแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกเนี่ย สามารถรู้ได้ไหมว่ามีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าไหร่ ก็คือไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ากลุ่มหมอกเนี่ยจะแสดงโอกาสพบอิเล็กตรอน ไม่ได้แสดงเวเลนซ์อิเล็กตรอนเหมือนของคุณโบใช่ไหมดังนั้นก็เลยบอกไม่ได้ โอเคนะคะ นี้แบบจำลองอะตอมมีอยู่ 2 แบบที่เราควรรู้จักก็คือของโบแล้วก็กลุ่มหมอกเนาะ ต่อมามาดูที่หน้า 9 ตารางที่ 1.1 ซึ่งครูสรุปดึงสรุปออกมาอยู่ 3 ธาตุ จริงๆมันมีหลายธาตุอยู่นะ ไปดูเพิ่มนะคะหน้า 9 ตารางที่ 1.1 ครูให้เราสังเกต เราจะสังเกตว่าธาตุ H ไฮโดรเจนมีโปรตอน 1 อิเล็กตรอน 1 นิวตรอน 1 ฮีเลียม 2 มีโปรตอน 2 ฟลูออรีนมีโปรตอน 9 เราลองสังเกตสิว่าไฮโดรเจนมีโปรตอน 1 ฮีเลียมมีโปรตอน 2 F ฟลูออรีนมีโปรตอน 9 ดังนั้นถ้าโปรตอน 10 น่าจะเป็นธาตุพวกนี้ไหม ไม่น่านะคะ ถ้าเป็น 10 ก็จะเป็นนีออนอะไรเงี้ย 17 ก็จะเป็นคลอรีนแบบเนี้ย แสดงว่าจำนวนโปรตอนของธาตุแต่ละชนิดเหมือนกันไม่รู้ ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าจำนวนโปรตอนของธาตุไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน โอเคไหม ดังนั้นธาตุแต่ละตัวจะมีจำนวนโปรตอนเป็นของตัวเอง เหมือนรหัสลับ เหมือนชั้นรหัส 6 นะ แสดงว่าตัวนี้คือธาตุคาร์บอน อะไรประมาณนี้นะคะตัวที่ 2 ที่เราควรสังเกตคือจำนวนโปรตอนและอิเล็กตรอน เราจะสังเกตว่าจำนวนโปรตอนและอิเล็กตรอนมันเป็นไงคะ ไฮโดรเจน 11 He 22 F 99 เฮ้ย มันเท่ากันเสมอเลยนี่ ใช่ไหม แต่นิวตรอนเท่าไหมเนี่ย ไม่เท่าเลย ดังนั้นก็เลยสรุปได้ว่าจำนวนธาตุทุกตัว จะมีเป็นไงคะ โปรตอนจำนวนโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนเสมอ ในกรณีที่เขาเป็นกลางทางไฟฟ้า โอเคไหมถ้าเขาเป็นกลางแสดงว่าเขาจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนเสมอ เรามาดูอย่างเช่นธาตุโบรอน ธาตุโบรอนข้างบน ธาตุโบรอนข้างบนจะมีโปรตอนเท่าไหร่ลูก5อิเล็กตรอน5ดังนั้นมันเท่ากันหมดแสดงว่ามันหักล้างกันได้หมดใช่ไหมคะบวก5ลบ5ก็เท่ากับ0ดังนั้นไม่โชว์ประจุ อ้าวแล้วถ้ามันกรณีไม่ปกติล่ะ สมมติกรณีที่มันรับอิเล็กตรอนเกิดว่ามันรับอิเล็กตรอนมา2อิเล็กตรอน มันจะเกิดอะไรขึ้น มีอยู่5รับมา2รับมาตัวที่1รับมาตัวที่2ดังนั้นมันรับอิเล็กตรอนมา2ตัว ไม่มีประจุไม่ได้โชว์ประจุบวกใช่ไหม ตรงเนี้ยบวกมันมีอยู่5แต่รับมา2เพิ่มเป็น7ดังนั้นหักล้างกันแล้วเหลือ โบรอนเท่าไหร่คะ โบรอนที่โชว์ประจุลบใช่ไหมเพราะมันรับลบมาดังนั้นไม่ได้กลายเป็นโบรอนที่เป็นกลางแหละจะกลายเป็นโบรอนที่เป็นไอออน ลบ โอเคไหมคะ แล้วมาดูรอยที่2ถ้าโบรอนตัวนี้ใจดีเกิดไปให้ หรือว่ามันเสียอิเล็กตรอนออกไป สมมุติว่าเสียออกไป3อิเล็กตรอน จะเกิดอะไรขึ้น อิเล็กตรอน มีเดิมมีอยู่5เสียไป1เสียไป2เสียไป3ดังนั้นพอมันเสียไป3มันก็เลยโชว์มันก็เลยเหลือไอออนบวกใช่ไหมคะซึ่งเหลือไอออนบวกอยู่3ไอออนดังนั้นถ้ามันให้อิเล็กตรอนกับตัวอื่นหรือว่าเสียอิเล็กตรอนไป มันจะกลายเป็นไอออนอะไรทันทีคะ ไอออนบวกทันที โอเคไหม ดังนั้น อะตอมของธาตุก็จะมีอยู่3กรณีคือเป็นกลาง เป็น ไอออนลบไอออนลบก็คือไปรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาไปรับลบเข้ามาก็เลยกลายเป็นไอออนลบแล้วก็ไอออนบวกไอออนบวกคือจ่ายอิเล็กตรอนไปหรือให้อิเล็กตรอนกับเขาไป ตัวเองก็เลยเสียอิเล็กตรอนออกไปมันก็เลยกลายเป็นไอออนบวกก็เลยโชว์บวกขึ้นมาโอเคไหมฮะ คราวนี้เรารู้แล้วเรารู้จำนวนโปรตอนเรารู้จำนวนอิเล็กตรอนแล้วแล้วจำนวนนิวตรอนนะลูก เราจะมารู้จักจำนวนนิวตรอนจากเรื่องนี้ก็คือเรื่องสัญลักษณ์นิวเคลียร์ โอเคไหม สัญลักษณ์นิวเคลียร์จะมีองค์ประกอบอยู่3อย่างก็คือ X คือสัญลักษณ์ธาตุสัญลักษณ์ธาตุเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นไฮโดรเจนคือสัญลักษณ์อะไรลูก H ออกซิเจน O อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเลขมวลเลขมวลคือ A A คืออยู่ข้างบนใช่ไหมคะเลขมวลเขาบอกว่ามันคือจำนวนโปรตอน บวกกับนิวตรอน มันคือจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอน ส่วน Z คือเลขอะตอมเลขอะตอมคือจำนวนโปรตอน โอเคไหมคะ แล้วจำนวนอิเล็กตรอนล่ะครู อิเล็กตรอนมันคือยังไงนะ ครูบอกว่าถ้าธาตุจากเรื่องเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าธาตุเป็นกลางทางไฟฟ้าเขาจะมีอะไรลูก โปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน ดังนั้นเลขอะตอมถ้ามันเป็นกลางนะ มันไม่ได้โชว์ประจุไอออนบวกไอออนลบ ดังนั้นโปรตอนกับอิเล็กตรอนก็จะเท่ากันเสมอ โอเคไหมคะ เรามาดูธาตุจริงๆกัน มีองค์ประกอบอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกคือ ชื่อธาตุ ชื่อธาตุคือ He ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ธาตุคือ He อันนี้เลขมวลคือเท่าไหร่คะ He เลขมวล เลขมวลคือเลข ข้างบน เลขข้างบนคือเลข 4เลขอะตอม เลขอะตอมคือเลขข้างล่าง เลขข้างๆคือเลข อะตอม เลขอะตอมคือเลข 2 โอเคไหมคะ ดังนั้น เรามาดูกันว่า โปรตอน ดังนั้นเขาจึงมีจำนวนโปรตอนเท่ากับอะไรคะจำนวนโปรตอนคือเลขอะตอมคือ 2มีอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเท่ากันไหม เท่ากัน มันเป็นกลาง เท่ากับ 2เอาแล้วจำนวนนิวตรอนล่ะครู นิวตรอนหาได้ยังไงนะ นิวตรอนหาได้จาก เลขมวลเท่ากับอะไรคะ โปรตอนบวกกับนิวตรอนตรงนี้เนาะ ดังนั้นเราทราบเลขมวลไหมลูก ทราบคือเลข 4 เราทราบโปรตอนไหมคะ ทราบคือเลข 2 ดังนั้นเราหานิวตรอนได้ไหม ก็เป็น4ลบ2ใช่ไหมคะ ย้ายข้างสมการ ดังนั้นนิวตรอนคือเลข 2 ดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วว่านิวตรอนคือ 2 นั่นเองนะคะ ไหนมาดูตัวอย่างตัวที่ 2สิ ธาตุอาร์กอน อาร์กอน อาร์กอนมีเลขมวลเท่าไหร่ลูก เลขมวล เลขมวลคือเลขข้างบนคือ 40 เลขอะตอมคือเท่าไหร่คะ เลขอะตอมคือเลข 18ดังนั้นเราทราบโปรตอน นิว โปรตอน อิเล็กตรอน นิวตรอนหรือเปล่า โปรตอนคือเลขอะตอมใช่ไหม โปรตอนคือเลขอะตอมคือ 18 ธาตุเป็นกลางไม่มีไอออนเลยก็เลยเป็น 18 ส่วนนิวตรอนล่ะลูก นิวตรอนเราก็หาได้จากอะไรคะ มวลเท่ากับโปรตอนบวกนิวตรอน ดังนั้นมวลคือ 40 โปรตอนคือ 18 บวกนิวตรอน ดังนั้นนิวตรอนย้ายข้างไป 40 ลบ 18 นิวตรอนคือ 22 นั้นเราก็ตอบว่านิวตรอนคือ 22 โอเคไหมไหนเราลองหา C 12 6 มีโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอนเท่าไหร่ อันนี้ลองหามาแล้วก็ส่งมาในคาบนะลูก ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ ก่อนจะจบไป ขอเรียนนิดหนึ่ง คือเรื่องไอโซโทป ไอโซโทปคืออะไร ไอโซโทปคือจะมีเลขอะตอมเท่ากัน เลขอะตอมคือเลขข้างล่างหรือข้างบนนะ ข้างล่าง แต่เลขมวลต่างกัน เลขมวลคือเลขข้างบน เรามาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นไอโซโทปกันหรือไม่ ลองดูนะคะ ไอโซโทปคือเลขอะตอมเท่า เลขข้างล่างเท่าไหมลูก เท่า เลขข้างบนต่างไหมลูก ต่าง ดังนั้นไฮโดรเจนนี้ ไฮโดรเจน 3 ตัวนี้เป็นไอโซโทปกัน โอเคไหมคะ หรือครูให้จำง่ายๆ เพราะมันจะมีหลายไอโซมากเลยนะลูก ถ้าเรียนต่อไป ไอโซโทปมันสะกดด้วยปอปลา แสดงว่ามันอะไรคะ โปรตอนมันจะต้องเท่ากัน ซึ่งโปรตอนก็คือเลขอะตอม ใช่ไหมดังนั้นโปรตอนก็เลยเท่ากัน เห็นไหม แต่ข้างบนจะต้องต่างกัน โอเคค่ะอย่างเช่นอะไรอีก อย่างเช่น C C 6 12 C 13 6 C 14 6 เป็นไอโซโทปไหมลูก พิจารณาไงนะ ไอโซโทปจะต้องมีเลขโปรตอนเท่า โปรตอนเท่า ส่วนข้างบนจะต้องเป็นอะไรต่าง แสดงว่าเป็นไอโซโทปไหม เป็นไอโซโทป แล้วเวลาเราเขียนย่อนะลูก บางทีเราอาจจะเห็นในหนังสือ C 14 อย่างเงี้ยนะลูก แสดงว่าคาร์บอนไอโซโทป 14 นะคะ เราจะไม่เขียนไอตัวไอโซโทปที่มันซ้ำกัน โอเคไหมดังนั้นอันนี้ก็เป็น C ขีด13 โอเคไหมถ้าเราเห็นแบบนี้แสดงว่ามันเป็นไอโซโทปนะคะดังนั้นถ้าเขียนย่อตรงนี้ล่ะลูก อันนี้ก็ได้เป็น H อะไรคะ H ขีด3เนาะนี่ก็เป็น H ขีด2เป็นต้นนะคะ เวลาเขียนย่อ แสดงว่ามันเป็นไอโซโทปกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ